โอมชานติ วันนี้วันที่ 15 เดือนมิถุนายน ปี 2025 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบัพดาดาเมื่อวันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน ปี 2005 หัวข้อของเมอรีก็คือ เพราะเวลาที่ใกล้เข้ามาให้ปลดปล่อยตัวลูกเองออกจากบ่วงพันธะที่จำกัด แล้วจงกลับมาสมบูรณ์และทัดเทียม วันนี้บาบานั้นกำลังดูลูกๆที่สมบูรณ์และทัดเทียมทุกๆคนในทุกๆที่ ลูกที่ทัดเทียมเท่านั้นจะถูกหลอมไว้ในหัวใจของพ่อได้ คุณสมบัติพิเศษของลูกผู้ที่อยู่อย่างทัดเทียมก็คือ พวกเขาจะเป็นอิสระจากอุปสรรคตลอดเวลา เป็นอิสระจากความคิดที่เป็นบาป และอยู่อย่างถ่อมตนและบริสุทธิ์ ดวงญาณเช่นนั้นจะเป็นอิสระตลอดเวลา พวกเขาจะไม่ถูกผูกไว้ในบ่วงพันธะที่จำกัดชนิดใดๆ ดังนั้นให้ถามตัวลูกเองว่า ลูกนั้นได้มาเป็นดวงญาณผู้ที่มีอิสรภาพอันไม่มีขีดจำกัดเช่นนั้นไหม อิสรภาพอันแรกก็คืออิสรภาพจากสำนึกร่างกายของลูก การเอาการค้ำจุนกับร่างกายของลูกเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกต้องการ และมาเป็นผู้ที่ละวางจากร่างของลูกได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกต้องการ อย่าได้ติดยึดโดยร่างกาย อันที่สองดวงญาณผู้ที่เป็นอิสระจะไม่ได้อยู่ในบ่วงพันธะของธรรมชาติหรือสันสกาเก่าๆใดๆ พวกเขานั้นจะอยู่อย่างเป็นอิสระจากธรรมชาติและสันสกาเก่าๆของพวกเขา พร้อมกับสิ่งนั้น พวกเขาจะไม่ถูกดึงดูดไปหามนุษย์ใดๆ ในความสัมพันธ์และการติดต่อของพวกเขา ในขณะที่มีความสัมพันธ์และการติดต่อ พวกเขานั้นจะอยู่อย่างละวางและมีความรัก ดังนั้นให้ตรวจสอบตัวลูกเอง อวัยวะทางกาย เล็กๆใดๆ กำลังผูกลูกไว้ในบ่วงพันธะไหม จดจำความเคารพในตัวเองของลูก ลูกคือนายผู้ทรงอำนาจ เป็นตรีกาดาชิก ตรีเนติ และเป็นสวาดาชันจักกาดาริ พร ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้รับใช้ที่ง่ายดาย แล้วจงนำมาซึ่งการเติบโต โดยการทำงานรับใช้ที่สูงส่ง งานรับใช้ชนิดใหม่ๆ ตลอดเวลา การทำงานรับใช้พระเจ้าด้วยความคิดของลูกคือความใหม่ และเป็นวิธีที่สูงส่งในการทำงานรับใช้ พ่อค้าอัญมณีนั้นจะตรวจสอบอัญมณีของเขาทุกวันทุกวัน ไม่ว่ามันจะอยู่อย่างสะอาดหรือไม่ ไม่ว่ามันนั้นจะอยู่อย่างเปล่งประกาย และอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมหรือไม่ ในหนทางเดียวกันในจิตใจของลูกทุกวันทุกวันในอมฤตเวลา ให้ทอดสายตาของลูกอยู่กับความคิดของลูกบนดวงญาณผู้ที่เข้ามาสู่การติดต่อของลูก ลูกนั้นจดจำพวกเขาอยู่ในความคิดของลูกมากเท่าไหร่ ความคิดของลูกก็จะไปถึงพวกเขาได้มากตามนั้น โดยการทำงานรับใช้ชนิดใหม่ๆนี้ในหนทางเช่นนี้ ลูกก็จะนำมาซึ่งการเติบโตได้ พลังที่ละเอียดอ่อนของโยคะที่ง่ายดายของลูกนั้น จะดึงดูดดวงญาณเข้ามาหาลูกโดยอัตโนมัติ คติพจน์ให้หลอมเกมของการสร้างข้ออ้าง และให้ทัศนคติของการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดของลูกนั้นปรากฏออกมา อัจฉะ Om Shanti